แป้งอรจิราหลังบินไปคลอดลูกที่สิงคโปร์ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งดาราสาวสวยที่โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานานสำหรับดาราสาวชื่อดัง แป้งอรจิราที่ก่อนหน้านี้ได้ตัดสินใจไปใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศสิงคโปร์กับสามีหนุ่มนอกวงการพร้อมด้วยให้กำเนิดทายาทคนแรกน้องเรอาเมื่อวันที่ เจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมา ซึ่งภายหลังจากที่แป้งอรจิราได้กลายเป็นคุณแม่เต็มตัว ก็อยู่ใช้ชีวิตอยู่กับสามีหนุ่มนักธุรกิจที่สิงคโปร์และในวันนี้เราจะพาทุกท่านมาส่องชีวิตที่ย้ายไปอยู่ต่างประเทศของสาวแป้ง และได้เป็นคุณแม่ป้ายแดงอย่างเต็มตัว มาให้เพื่อนๆได้ติดตามกันให้หายคิดถึง